โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เรือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย
ดุจแสงทองส่องฟ้าคราแม่แย้ม ผืนล่าแจ่มเจิดจำรัสด้วยหัตถา พัดพิบูลพูนสุขสู่ประชา ไทยทั่วล่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ สองจุดสาม แม่สอด
ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ